สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่หมอหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสีแดง สีขาว และสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขศูนย์ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสอง และเลขเก้า นะคะ เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดเก้า แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งเก้า หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองศูนย์ สองเก้าศูนย์ สองเก้าแปด และ เก้าศูนย์หนึ่ง เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้า และ สองเก้า อย่าลืมนะคะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ระวังด้วย สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคนะคะ เลขมาจากคนเจ็บคนป่วย คนไม่สบายหรือคนตายนะคะ อายุคนตายเลขฝาโลง หรืออายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง นอกจากนี้ถ้าคนวันอาทิตย์มีบูชาพระราหู เลขล็อตประจำองค์พระราหู เลขเซียมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสามห้าสองแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจาก สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ กรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือนะคะ อายุของแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ ถ้าคุณแม่คุณไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่านค่ะ เลขเด่นเสริมดวง สามแปดหนึ่งเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อนะคะ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ คือสื่อนำโชค แต่ถ้าหากว่าท่านไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่านค่ะ อย่าลืมทำบุญ ทำบุญกุศล ทำบุญ ทำกุศล อุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สี่สองหนึ่งห้าสาม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ หรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่มีปัญหากำลังเข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน นอกจากนี้เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่อยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า เลขที่สำนักงาน ของคนวันพุธกลางวันก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งเจ็ดสองห้าสี่ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้อง ถามเลขตามเลขกับคนท้องนะคะ หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค วันนี้คนวันพุธกลางคืนนะคะ ระวังอุบัติเหตุอันตรายเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับของร้อนของมีคม ก่อนออกจากบ้านตรวจตานะคะ ฟืนไฟให้ดีด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน หนึ่งหกสองศูนย์เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจาก สี่ ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้ถ้าคนวันพฤหัสมีบูชากุมาร มีบูชาตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตประจำองค์กุมารนะคะ คือสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง แปดศูนย์หนึ่ง สี่ ห้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หรือถ้าได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ อย่าลืมทำทำถวายทำสังฆทานถวายท่านด้วยนะคะ นอกจากนี้ช่วงนี้ถ้าคนวันศุกร์ได้ไปทำบุญได้เสี่ยงเซียมซีมาเลขจากเซียมซีนะคะ หรือเลขเงินรวมบุญก็เป็นสื่อนำโชคคนวันศุกร์นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง ห้าเก้าสี่หนึ่งเจ็ด ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ที่ใช้ติดต่องานนะคะที่ใช้พูดคุยอยู่เป็นประจำนอกจากนี้บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคนวันเสาร์ค่ะ เลขเด่นเสริมดวงหนึ่งสี่เจ็ดหกสองอย่าลืมนะคะมีหกตรงไหนมีเก้าตรงนั้นมีเก้าตรงไหนมีหกตรงนั้นนะคะ เลขเด่นนี้นะคะแม่มดกำหนดจิตไว้ให้กับเลขหุ้นต่างๆนะคะเลขฮานอยเลขลาวพัฒนานะคะวันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามฝากกดแชร์ช่องแม่มดหน่องด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ